ฟังเมื่อวานนี้ไม่เข้าใจวันนี้เข้าใจชัดขึ้นไหม โอ้ชัดขึ้นโอ้ดีจังเลยนะ <laughs> ดีดีดีพอแจ้งแล้วเนาะแจ้งควกแล้วเนาะ <laughs> ฟังมาตั้งนานแล้ว ฟังทีไรเมาทุกทีใช่ไหมอาจารย์ว่าหลายคนนะฟังพ่อครูเนี่ยฟังทีไรเมาทุกทีเลยนะท่านพูดอะไรของท่านนะไอ้สองเป็นหนึ่งสองเป็นหนึ่งทำไงสองเป็นหนึ่งสองเป็นหนึ่ง <laughs> บางทีฟังไปทีไรเมาทุกทีมันก็ยากนะคนไม่มีสภาวะหรือคิดตามไม่ทันเนี่ยก็ยากเหมือนกัน เข้าใจรู้อยู่ใช่ไหมว่าเป็นหนึ่งก็เหมือนเข้าใจเนาะแต่ก็ไม่ชัดเนาะ <laughs> ก็ดี ก็เลยมาย่อยให้ฟังเข้าใจชัดขึ้นก็ดีแล้ว นะ หรือถ้าเปรียบเทียบใช่ไหมถ้าคนในโลกเอาระหว่างชั่วกับดีธรรมดาเนี่ยดีก็ดีกว่าใช่ไหมเห็นไหมสองชั่วกับดีดีก็ดีกว่าใช่ไหม ระหว่างดีแบบมีทุกข์กับดีแบบมีสุขอีกนะทำดีแบบมีทุกข์อีกนะทำดีแบบมีสุขอีกนะใช่ไหมอะไรดีกว่าใช่ไหม นั่นแหละทำดีแบบมีเงื่อนไขให้ใจเป็นทุกข์กับดีแบบไม่มีเงื่อนไขให้ใจเป็นทุกข์ใช่ไหมอะไรมันดีกว่าใช่ไหมก็เปรียบเทียบไปเป็นลำดับลำดับอย่างเงี้ย ทุกเรื่องมันมีลำดับอยู่ นะเพราะในโลกนี้ทุกอย่างมีลำดับทั้งหมดลาดลุ่มไปเป็นลำดับไม่โกรกไม่ชัน ก็มันจะเป็นไปตามลำดับลำดับเท่านั้น เพราะฉะนั้นจาก ปุถุชนก็จะมาเป็น กัลยาณชน ปุถุชนจะปุ๊ดขึ้นไปเป็นอริยชนเลยได้ไหมไม่ได้ก็ต้องมาเป็นกัลยาณชนก่อนใช่ไหมก็เทียบเอาคุณจะเป็นปุถุชนคนผู้หนาด้วยกิเลสหรือคุณจะเป็นคนดีที่ยังลดกิเลสไม่ได้ เพราะคุณจะเป็นคนดีที่ลดกิเลสได้คุณยังไปไม่ถึง คุณก็เลือกเอาสิระหว่างคุณเป็นคนชั่วปุถุชนหนาด้วยกิเลสเห็นแก่ตัวกับเป็นคนดีที่ยังลดกิเลสไม่ได้นี่คุณจะเอาอะไรใช่ไหมก็เอาคนดีที่ลดกิเลสไม่ได้ก็ยังดีกว่าใช่ไหม แล้วเป็นคนดีที่ลดกิเลสไม่ได้กับเป็นคนดีที่ลดกิเลสได้อะไรดีกว่า ก็ดีที่ลดกิเลสได้ก็ดีกว่าอีกใช่ไหมเนี่ยก็ไปเป็นลำดับลำดับลำดับ ใช่ไหม เนี่ยก็จะเปรียบเทียบเอาดีที่ลดกิเลสได้กับดีที่ไม่มีกิเลสเลยอะไรดีกว่า ไม่มีกิเลสเลยก็ดีกว่าใช่ไหมอย่างเงี้ยก็เปรียบเทียบกันไปเป็นลำดับลำดับลำดับ อ๋อเนี่ยนะอาแก่นเกลือบอกว่าที่เมาเมื่อก่อนเพราะว่าเอามากกว่าสองมาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบแล้วก็รู้มั่วไปหมดเนาะมันเยอะเนาะ เปรียบเทียบมันมั่วไงมันมั่ว บอกที่เอาที่ไม่เข้าใจที่เมาเพราะว่าเอามากกว่าสองมาเปรียบเทียบ ก็มันก็ยุ่งนะเอามากกว่าสองมาเปรียบเทียบมันก็เมาเนาะ ไม่รู้อะไรน้ำหนักเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ลำบากใช่ไหมเอาเรื่องเดียวสิเรื่องเดียวประเด็นเดียวแล้วมันก็มีสองอย่าง เปรียบเทียบไปเรื่อยๆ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 สุดท้ายมันก็หมดทุกอย่างในโลกกันแหละ ทำเป็นหนึ่งอันนี่หมดทุกอย่างในโลกกันนะ หมดทุกอย่างในโลกก็ทำเหมือนกันนี่แหละประเด็นไหนจะเอาประเด็นไหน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 ใช่ไหม จะเอาประเด็นไหนเท่านั้นเอง เดี๋ยวมันเหตุการณ์มันก็บอกเราเองหรอกนะเราตั้งใจว่าเราจะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ นะเดี๋ยวเหตุการณ์มันก็บอกเราเอง บางคนก็ ไปเอาเรื่องที่มันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับชีวิต ก็เอาเริ่มต้นจากตรงนั้นก็ได้มีปัญหา ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นเป็นไงเอาทุกปัจจุบันนั่นแหละมีอะไรมาเกี่ยวข้องกับเรา แล้วเราควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรใช่ไหม ควรทำอะไรควรกินอะไรควรใช้อะไรควรอาศัยอะไร หรือไม่ควรทำไม่ควรกินไม่ควรใช้ไม่ควรอาศัยอะไร เอาเป็นเรื่องๆประเด็นแต่ละประเด็นเข้ามาในปัจจุบันนะควรทำอะไร นะ ระหว่างตื่นมาฟังธรรมกับนอนอะไรดีกว่า ใช่ไหม ก็เห็นส่วนจะทำได้ทำไม่ได้อีกเรื่องนึง นะตื่นมาฟังธรรมก็ดีกว่าใช่ไหมอย่างนั้นน่ะ ว่าไงไมค์ไม่ดังเอาพูดใส่ไมค์เขาเอาไมค์ไม่ดังมาให้ระหว่างเอาไมค์ไม่ดังมากับไมค์ที่ดังมาอะไรดีกว่า ใช่ไหม ก็เอาไมค์ที่ดังมามันก็ดีกว่าระหว่างพูดแล้วให้อาจารย์พูดซ้ำๆนะเอาไมค์ที่ดังแล้วพูดแต่ที่อาจารย์จะต้องมาอธิบายซ้ำว่าพูดอะไรพูดอะไรใช่ไหม
ทดสอบค่ะมาแล้ว
มันก็จะดีกว่า
อ่า
นะพูดแล้วชัดเสียงออกมาเลยก็ดีกว่าอาจารย์ต้องมาทวนซ้ำให้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละเนี่ยเห็นไหมมันต้องแววไวธรรมะสองธรรมะสอง
กราบอาจารย์นะคะ กราบอาจารย์แล้วก็เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ
เชิญ เขาเรียกว่าทำสองให้เป็นหนึ่งทำสองให้เป็นหนึ่งทำสองเป็นหนึ่งสองให้เป็นหนึ่งสองเป็นหนึ่งเนี่ยพอครูก็พูดเร็วๆเร็วๆนะคนฟังไม่ทันอะไรว่าสองเป็นหนึ่งสองเป็นหนึ่ง
ค่ะ แล้วอย่าง คู่คำว่าชายหญิงอย่างเงี้ยใช่ธรรมะสองไหมคะ
ก็ใช่
ชายหญิง
ก็ใช่
อัน
ใช่ธรรมะสองชายหญิงก็ธรรมะสอง
อ่า
ชายกับหญิงอะไรดีกว่าล่ะเอาเป็นชายก็แข็งแรงกว่าดีกว่าใช่ไหม
อ่า
องค์ประกอบดีกว่าเอาแต่ถ้ามันเป็นยังไม่ได้ล่ะเอาก็เป็นทางนะก็เป็นทางนามธรรมสิ ใช่ไหม
อืมค่ะ
เป็นรูปธรรมยังเป็นไม่ได้แต่นามธรรมเป็นได้เนี่ยชำระกิเลสปุ๊บก็เป็นชายทันที มีกิเลสปุ๊บก็เป็นหญิงทันที
อ๋อ
ชำระได้ปุ๊บเป็นชายทันทีเลย เป็นปุริสภาวะทันทีเลยมีกิเลสก็เป็นอิทธิภาวะ
อืม อ๋อไปหมด
ชำระกิเลสได้ก็เป็นปุริสภาวะทันทีเลย
อืม
นี่ก็เป็นด้านนามธรรมไปก่อนด้านจิตวิญญาณที่มีค่าที่สุดด้วย
ค่ะ อืม
พอด้านนามธรรมได้แล้วจะเราเป็นไงพอเขาเปลี่ยนพอเราเสียชีวิตไปนะวางร่างวางขันไป นามธรรมของปุริสภาวะเต็มรอบเขาก็เปลี่ยนร่างให้เอง ก็ได้ร่างด้วย
สรุปแล้วอะไรที่เป็นคู่นี่ เราทำให้เหลือหนึ่งให้ได้
ใช่
ทุก ทุกอย่างทุกเรื่อง
ใช่ใช่
ค่ะ
ทำให้เหลือหนึ่งให้ได้
อืมค่ะ เมื่อก่อนยังงงงเมาเมากับธรรมะสองอยู่เยอะเลย เข้าใจได้ประมาณแบบว่า มันไม่ชัดนั่นแหละ รู้แต่ว่าทำให้เหลือหนึ่งเราก็เหลือหนึ่งนั่นแหละ ทำได้อยู่นะคะทำถูกอยู่แต่ว่าไอ้ความเข้าใจเนี่ยมันยัง ไม่รอบ ค่ะ ก็มาฟังซ้ำนี่ก็แจ่มแจ้งขึ้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
สาธุดีเข้าใจก็ดีแล้วท่านใดจะแสดงความเห็นไหม ทำสองเป็นหนึ่งทำสองเป็นหนึ่งเข้าใจยังจะแสดงความเห็นไหมหรือเข้าใจหมดแล้ว เข้าใจหมดแล้วก็ดีเนาะโอ้ต้องเก่งอย่างนี้อ๋อกิมนะเอาส่งไม้ไปให้กิม นะเอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันย่อยธรรมะทำสองให้เป็นหนึ่งทำสองให้เป็นหนึ่งทำสองให้เป็นหนึ่ง ทุกอย่างมันมีเยอะในโลกจะมาเยอะแยะไปหมดเลยเราก็จะไปเปรียบเทียบทีละเยอะไปหมดก็ปวดหัวตายพอดีก็เอาแค่สองอันสองเป็นหนึ่งสองเป็นหนึ่งสองเป็นหนึ่งให้มันดีขึ้นไปเป็นลำดับ เชิญ
อาจารย์คะถ้าศีลกับปัญญานี่เป็นคู่ไหมคะ
เป็นคู่
แล้วอย่างนี้เราก็พิจารณาว่าณเวลานั้นเราควรจะใช้ศีลหรือใช้ปัญญาใช่ไหมคะ
ศีลกับปัญญาก็ทำงานคู่กัน
และอันนี้เป็นธรรมะสองไหมคะ
เขาเป็นธรรมะสองที่เสริมกันเขาไม่ใช่ธรรมะสองที่ต้องไปแยกกัน ที่เราพูดในคนละประเด็นธรรมะสองเนี่ยหมายความว่าธรรมะสองที่แยกกัน ถ้าธรรมะสองที่เขาหนุนกัน เขาเป็นหนึ่ง เขารวมเป็นหนึ่ง ก็เปรียบเทียบว่าถ้าจะเปรียบเทียบเอาปฏิบัติศีลอย่างเดียวไม่ต้องใช้ปัญญาปฏิบัติปัญญาอย่างเดียวไม่ต้องใช้ศีล
คือจริงๆคืออันเดียวกัน
กับปฏิบัติ
คู่กัน
ศีลกับปัญญาคู่กันอะไรดีกว่า
คู่กันดีกว่า
คู่กันดีกว่านั่นแหละหนึ่ง
เหมือนโพชฌงค์เจ็ดกับมรรคองค์แปดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งไงปฏิบัติคู่กันดีกว่าก็เป็นหนึ่ง ครับนะระหว่างปฏิบัติศีลกับปัญญาคู่กันกับปฏิบัติแยกกัน อะไรดีกว่าใช่ไหมเนี่ยมันสองละหนึ่งปฏิบัติคู่กันสองปฏิบัติแยก อะไรดีกว่าอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าปฏิบัติคู่กันดีกว่าเพราะมันพ้นทุกข์มันทำให้เกิดหนึ่งได้
ขอบคุณอากิมนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณอากิมที่ถามคำถามนี้ค่ะ
ดี
เพราะว่าตัวเองใช้คำพูดไม่ถูก
อืม
ว่าจะถามแบบนี้เหมือนกัน
<laughs> อ้าวก็ดีดี
ก็คือ แสดงว่ามันจะมีตัวที่เสริมกันกับตัวที่แยกกัน
ใช่
มีสองประเด็น
ใช่ มีตัวเสริมกันกับตัวแยกกันด้วย
ไอ้เสริมกันนี่เรา
มันรวมเป็นหนึ่ง
ไม่ต้องไปอะไรเขา
อ่า
ยังไงเขาก็รวมเป็นหนึ่งอยู่แล้วถ้าเราปฏิบัติสองอย่างมาด้วยกัน
อืม อืมใช่ใช่
ค่ะ มันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขา
อืม
ขอบคุณค่ะ
ก็ถูก